เนี่ยวันนี้วันศุกร์เพื่อนๆปกติแล้วมันก็จะเริ่มแบบคึกคักแหละถ้าเกิดใครเคยมา ที่ตลาดน้ำอัมพวาของจังหวัดสมุทรสงครามนะคือที่เนี่ยมันก็จะเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวสำคัญ อันนึงเลยคือแบบเบอร์หนึ่งเลยของแม่กลองเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง411ทุกคนที่ติดตามกันอยู่นะคะ วันนี้เรามาหมดหดหู่นิดหน่อย <laughs> ไม่ต้องหดหู่มากนะ ก็คือ วันนี้เราจะมาที่ตลาดอัมพวาจะพาเพื่อนๆมาดู บรรยากาศที่มันเงียบเหงาแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้มาแบบนี้อีกนะก็คือเราจะมาถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำนะว่าครั้งหนึ่งอ่ะ เนี่ยวันนี้วันศุกร์เพื่อนๆปกติแล้วมันก็จะเริ่มแบบคึกคักแหละถ้าเกิดใครเคยมา ที่ตลาดน้ำอัมพวาของจังหวัดสมุทรสงครามนะคือที่เนี่ยมันก็จะเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวสำคัญ อันนึงเลยคือแบบเบอร์หนึ่งเลยของแม่กลองเนาะตอนนี้มันมาไม่ได้แล้วแล้วก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยมานานพักใหญ่แล้วแหละ คือมันเริ่มเงียบเงียบก็คือ2 ปีตามที่เรารู้เรื่องโควิดอ่ะก็คือเงียบลงเงียบเงียบลงจนตอนนี้ปิดหมดแล้วเพื่อนๆดูดิบรรยากาศข้างหลังอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยมาเนาะแล้วก็ ลองย้อนภาพกลับไปดูนะเพื่อนๆตรงนี้คือตอนเย็นก็คือไฟสว่างมีเรือเต็มร้านขายของเพียบคนแบบ ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศเนาะก็คือเดินกันแบบนี้อะร้านค้านี่คือคึกคักมาก สำหรับเราภาพจำของเราคือสวยงามมากนะที่ตลาดอัมพวาตอนที่มันแบบ รุ่งเรืองตอนที่ไม่มีโควิดอะไร แต่ตอนเนี้ยทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าเขาห้ามเดินทางห้ามอะไรนะเราเป็นคนพื้นที่เราก็เลย อาสาพาเพื่อนๆมาดูว่าบรรยากาศความ เงียบเหงาวังเวงความแบบ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะมันเป็นยังไง เนี่ยมันเงียบมากแล้วก็แบบ ร้านก็เปิดไม่ได้คนก็ไม่มี ในใจเราก็คืออยากภาวนาให้ทุกอย่างมันแบบ ผ่านพ้นไปเร็วๆนะเพราะเราก็คิดถึงบรรยากาศนั้น นั่งเรือดูหิ่งห้อย <laughs> พลาดไม่ได้เชียวถ้าเกิดมาเมื่อไหร่ไม่รู้อีกที่จะมีแบบนั้นเนาะก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนดูบรรยากาศที่ ร้านรวงมันปิดหมดอ่ะ แต่ก่อนร้านอาหารที่นี่ก็คืออร่อยเยอะมากนะแล้วก็มีอะไรทำเยอะอะถ้ามาที่นี่ก็คือจบอ่ะ สุดท้ายนี้เพื่อนๆก็หลังจากดูบรรยากาศความเงียบเหงาเสร็จแล้วเนาะ เราก็พักพอในใจเราก็คือ ภาวนาทุกวันเนาะว่าให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเร็วๆกลับสู่สภาพเดิมเร็วๆทุกคนจะได้มีรอยยิ้มแม่ค้าจะได้ขายของ คนจะได้ออกมาใช้ชีวิตเนาะแต่ว่าวันนี้มันวันที่ 6 สิงหาคม ศ 2564 เนี่ยวันที่ 6 สิงหาเนี่ยปริมาณการฉีดวัคซีนของคน คนที่ฉีดไปแล้วแล้วก็ปริมาณของวัคซีนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะ 3-4 เดือน 5 เดือนมันจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอย่างที่เราคิดเนาะ เราก็ภาวนาให้ทุกอย่างมันแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บปั๊บให้ทุกอย่างมัน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเร็วๆเลยอ่ะเพราะว่าถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นเร็วทุกอย่างก็จะกลับมาเร็วหมายความว่าดีขึ้นเร็วหมายความว่าวัคซีนโอเคพรุ่งนี้อยู่ดีประกาศว่าวัคซีนพร้อมแล้ว สำหรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นข่าวดีมากๆเลยเนาะเราก็นั่นแหละคือช่วยกันภาวนาเนาะบ้านเราก็ได้แต่ภาวนาแหละจริงๆเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากภาวนา สวดมนต์เขาให้ทำอย่างนี้แล้วก็ป้องกันตัวเองให้ดีๆแล้วก็สู้ๆเนาะสำหรับคนที่เคยขายของมีรายได้แล้ว มันไม่มีอ่ะตัวเราก็เหมือนกันนะตัวเราก็ต้องทำงานแต่มันก็ทำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่เราก็ยังไม่ได้ลำบากเท่ากับ หลายๆคนที่เราเห็นในทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่รู้อ่ะ จะอยู่แบบนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ทุกคนไม่ได้มีใคร แย่น้อยไปกว่าใครคนที่มีอะไรคนที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่มีพวก ธุรกิจ ก็แต่ของเขาก็แย่นะธุรกิจเขาก็แย่นะ คนที่เขาแบบมีฐานะหรือมีธุรกิจ support แต่ว่าธุรกิจมันก็สำคัญใช่ไหมล่ะเพื่อนๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กระทบเลยกระทบทุกคนนั่นแหละแต่คนที่กระทบมากก็คือ คนแบบ ไม่อยากใช้คำว่ารากหญ้าเพราะคนเราก็เท่ากันเนาะแล้วก็เป็นคนที่ต้นทุนน้อยรายได้น้อยอยู่แล้ววันๆปกติก็รายได้น้อยอยู่แล้วอะวันละ100 200 300ค่าแรงอะ แล้วตอนนี้มันเขาเลิกจ้างเขาปิดร้านคนจ้างก็ไม่ไหวเหมือนกันเราก็ต้องเข้าใจเขาทุกคนเข้าใจกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วก็ทุกคนป้องกันตัวเองดูแลตัวเองดูแลครอบครัว แล้วก็ พวกเราก็หวังว่าจะรอดมาได้ใช้ชีวิตมาเที่ยวตลาดน้ำให้ทุกอย่างมันคึกคักในเร็ววันเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดู ช่อง 411 เล่นกินอยู่นะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย